กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพบพ้อกับอิหล่าหน้ามนคนหน้าใหญ่คือกันคือเก่าจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มันแซ่บเมนูประจำช่องเมนูประจำใจจ้า ผักก็มีอยู่ข้างๆจ้าแม่นเบิด มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน ใส่เข้าไปแคบหมู ขออนุญาตใส่มือคือเก่าจ้าใส่ช้อนบ่แซ่บแต่ว่าเอามาซดน้ำอยู่ หยุมเข้าไปพี่น้อง ใส่พริกเผ็ดๆ อืม ใส่กับหมักมะระขี้นก พันหมักมะระขี้นกพี่น้องเอ้ย อืม อืม ผม ชอบ อาจสิมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้อง เฮือนติดกัน อืม สะระแหน่ต้น เป็นน้ำกับน้ำยาข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นซาวเข้ากันคัก อืม หลังนี้ก็เปิดเพลง หลังนี้ก็พี่น้องมาหา ฝนก็ตกดีดีฝนตกแล้วก็แดดพี่น้อง ว่ามันก่อนจะน้ำท่วม แห้งคัก ฝนดีคักไป ซาสุปีประสานร้อย เขาก็บ่ได้เกี่ยว ใช่คำยังไงแบบพี่น้องหลมมาเนาะคำเนี่ย อืม กินน้ำเด็กกับแสบน้ำมันพี่น้องเอ้ย ก็หน่อย ฝากติดตามช่องอิหล่าหน้ามนคนหน้าใหญ่แหน่เด้อพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดอั่นผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเขาอยู่ เราก็ได้ร้อยกว่าคนร้อยห้าสิบกว่าคนนี่ล่ะค่ะผู้ติดตาม อีกจักปีบุจั่งสิพอพัน ช่องอิหล่าหน้ามนคนหน้าใหญ่นี่ล่ะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องอิหล่าหน้ามนแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิหาแนวแซ่บๆกว่านี้มากินสู่ผู้สู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า